เฮ้เธอเป็นผู้สมัครเบอร์ไหนแวบแรกที่หันไปมันเข้าหัวใจอย่างแรง เฮ้เธอบอกนโยบายมาให้ทำให้ฉันหวั่นไหวแล้วชอบใจอย่างแรง ก็อยากจะเดินเข้าไปหาไปทักแล้วแลงกับ
ใส่ใจพัฒนาทำงานด้วยใจห่วงใยรับใช้ประชาชน โปรดเลือกเบอร์ 3 นางวรังคณาพินโยป้าแก้ว เป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลวังพร้าว นางวรังคณาพินโย ผู้ผ่านประสบการณ์ อดีตสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลวังพร้าว รองสมาชิกประธานสภาเทศบาลตำบลวังพร้าว สมาชิกสภาเทศบาลตำบลวังพร้าว และอาสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสม ขออาสารับใช้สารงานต่อก่องานใหม่ เช่น โครงการพื้นฐานในทุกๆด้าน ส่งเสริมอาชีพ การศึกษาเด็กเยาวชน ดูแลผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส และพัฒนาส่งเสริมสิ่งแวดล้อม ความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น โปรดเลือก นางวรังคณา พินโย เบอร์ 3ใส่ใจพัฒนาทำงานด้วยใจห่วงใยรับใช้ประชาชน โปรดเลือกเบอร์ 3 นางวรังคณาพินโยป้าแก้ว เป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลวังพร้าว นางวรังคณาพินโย ผู้ผ่านประสบการณ์ อดีตสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลวังพร้าว รองสมาชิกประธานสภาเทศบาลตำบลวังพร้าว สมาชิกสภาเทศบาลตำบลวังพร้าว และอาสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสม ขออาสารับใช้สารงานต่อก่องานใหม่ เช่น โครงการพื้นฐานในทุกๆด้าน ส่งเสริมอาชีพ การศึกษาเด็กเยาวชน ดูแลผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส และพัฒนาส่งเสริมสิ่งแวดล้อม ความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น โปรดเลือก นางวรังคณา พินโย เบอร์ 3
จะมีเพียงเธอเท่านั้น จะเลือกเธอแค่คนเดียว อย่าทำให้เสียเลี้ยวลบได้ไหม เลือกตั้งครั้งนี้ให้หมดใจจะมอบให้เธอไปทั้งกายขอเพียงแค่เธอร่วมมือกัน ฉันยอมเลือกเธอทุกอำเภอ
ใส่ใจพัฒนาทำงานด้วยใจห่วงใยรับใช้ประชาชน โปรดเลือกเบอร์ 3 นางวรังคณาพินโยป้าแก้ว เป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลวังพร้าว นางวรังคณาพินโย ผู้ผ่านประสบการณ์ อดีตสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลวังพร้าว รองสมาชิกประธานสภาเทศบาลตำบลวังพร้าว สมาชิกสภาเทศบาลตำบลวังพร้าว และอาสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม ขออาสารับใช้สารงานต่อก่องานใหม่ เช่น โครงการพื้นฐานในทุกๆด้าน ส่งเสริมอาชีพ การศึกษาเด็กเยาวชน ดูแลผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส และพัฒนาส่งเสริมสิ่งแวดล้อม ความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น โปรดเลือก นางวรังคณา พินโย เบอร์ 3